นายนายเราได้โรนลโด107เวอร์แหละ
เฮ้ย
ของหายากนะเว้ยซื้อมาไม่แพงซื้อมาแค่ร้อยเดียวเองนาย
อุ้ย
อยากได้เปล่านาย
อะไรอ่ะ อยากได้อ่ะอยากได้อุ้ย
ร้อยเดียว นายไม่มีเงินนายหาดูหาแต่ขอแม่ดูนาย
เออ เดี๋ยว
เฮ้ย ร้อยเดียวเอง
เฮ้ยพวกเธอทำอะไรกันนะ
ไม่มีอะไร
ไม่ได้ทำอะไรครับพวกผมตั้งใจเรียนกันดีๆครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอเค ตอนนี้ก็ใกล้เลิกเรียนแล้วท่านก็เลิกเรียนได้
เอาครับ
นายหาร้อยเลยนะเอาไปเติมโรนลโดที่อยากได้เลยนะ
อุ้ยมันจะดีอ่ะมันตามคนอื่นอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่รู้หรอกนายเอาไปเลย
มันไม่ดีไหม
เป็นเราเราเอาไปแล้ว เอ้ยแล้วแต่นายนะนายทำยังไงเรื่องของนายแต่ว่าเป็นเราเราเอาไปแล้ว
เราเอาคืนไปคืนดีกว่า
แล้วแต่นาย
เฮ้ยนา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 ย ไป ไปไปไป
เฮ้ย โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะ คือถ้านายไม่คืนเราเนี่ย เราไม่มีเงินนั่งรถกลับบ้านแล้วก็ไม่มีเงินไปกินข้าวนะเนี่ย
เฮ้ย
ขอบคุณมากเลย
พระบรมราโชวาท เรื่องการประพฤติตนเป็นคนดี ร.7 สอนให้รู้ว่า การยับยั้งชั่งใจ และรู้จักผิดชอบชั่วดีนั้น จะทำให้คนเป็นคนดี